มาเปิดประเด็นกันค่ะ สุชาติคอนเฟิร์ม นายกคือหัวใจพลังประชารัฐ ย้ำชัดทุกคนมาเพราะบิ๊กตู่ไม่ใช่ธรรมนัสค่ะ หลังจากที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ได้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีลงวันที่ 8 กันยายน ขณะที่ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ชิงเปิดแถลงข่าวก่อนว่าได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว และต่อมาทางด้านของพลเอกประยุทธ์ได้ตอบถึงเรื่องนี้ว่าเขาก็เคยพูดไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรือร้อยเอกธรรมนัสว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ออกไปเป็นสสก็สามารถช่วยประชาชนได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ช่วยงานกันมาโดยตลอด เดี๋ยวคงเป็นเรื่องของพรรคที่จะไปหารือกันว่าจะทำอย่างไร แต่ยืนยันว่างานทุกงานไม่มีหยุดยั้ง มีคนทำงานให้อยู่แล้ว และยังไม่ปรับครม.ในเร็วๆนี้ค่ะ ล่าสุดทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยว่า หลังจากที่นายธรรมนัสพรหมเผ่าได้ออกจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกจากรัฐมนตรีช่วยแรงงานว่าจะต้องมีการปรับโครงสร้างพรรคใหม่หรือไม่ คือเรื่องการเมืองปล่อยให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจ เพราะเราเป็นแค่สมาชิก เราถือว่าเป็นนักการเมืองอยู่แล้ว ทุกคนทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ตรงไหนเราก็ทำงานเพื่อประเทศชาติ ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ส่วนที่นายธรรมนัสให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อลาออกจากรัฐมนตรีช่วยแล้ว อาจจะลาออกจากความเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วยนั้น นายสุชาติระบุว่าไม่สามารถไปคิดแทนได้ แค่ทางการเมืองมองว่าทุกคนมีพื้นที่ ทุกคนมาจากเสียงของประชาชน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาเพื่อทำงานมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ มาเพราะพรรคพลังประชารัฐเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี และมีหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งทั้งสองท่านถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของสสและสมาชิกอยู่แล้ว ไม่มีประเด็นอะไร ส่วนการทำงานในภาพรวมของพรรคก็ต้องมีการหารือกัน ไม่มีอะไร ทั้งนี้ไม่สามารถคิดข้ามช็อตในการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคได้ เนื่องจากส่วนตัวเป็นแค่กรรมการบริหารพรรค มีแค่หนึ่งเสียง ต้องให้หัวหน้าพรรค สมาชิก และสสเป็นคนตัดสินใจ เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับเพื่อนสสแล้ว ซึ่งทุกคนถือว่าอยู่ในพื้นฐานของการทำหน้าที่ทำงานในสภา ซึ่งจากสถานการณ์นี้จะทำให้สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเกิดความเหนียวแน่นขึ้นหรือไม่ นายสุชาติมองว่าส่วนหนึ่งที่พรรคพลังประชารัฐมีความเหนียวแน่นกันเพราะมีหัวหน้าพรรคที่ทุกคนให้ความเคารพ ส่วนเลขาพรรคก่อนหน้านี้มีนายอนุชานาคาศัยเป็นเลขาพรรค เมื่อเปลี่ยนมาเป็นนายธรรมนัสสมาชิกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เพราะหัวหน้าพรรคยังเป็นคนเดิม คือพลเอกประวิตร มั่นใจไม่มีเอฟเฟกต์แรงกระเพื่อมอะไรตามมาหลังจากนี้ ประเด็นเรื่องนายธรรมนัสและนางนฤมลซึ่งโดยภาพรวมแล้วทุกคนมีความสนิทสนมกันก็จริง ทุกคนรักกันดีอยู่แล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มนี้ก๊วนอะไร ซึ่งตนเองอยู่ภาคกลางก็มีเพื่อนอยู่ภาคกลาง และทุกคนฟังนโยบายพรรคและเคารพหัวหน้าพรรค แต่ถ้าเราอยู่ในพรรคไม่เคารพหัวหน้าพรรคไม่ฟังกัน มันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ทั้งนี้นายสุชาติไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นบทเรียนให้กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ เนื่องจากมองแค่ส่วนตัวและไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้ และพร้อมเปิดเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีและสสไม่ได้ห่างเหินกัน เนื่องจากนายกทำงานหนักมาก และหากมีอะไรนายกรัฐมนตรีก็คุยกับหัวหน้าพรรคโดยตรงอยู่แล้ว เป็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว ส่วนตัวยังยอมรับว่าแม้แค่เป็นรัฐมนตรียังมีเวลาน้อย และทำงานจนเหนื่อย อาจจะไม่มีเวลาพูดคุยกับเพื่อนสสด้วยซ้ำ มั่นใจว่าในพรรคพลังประชารัฐต่อจากนี้จะไม่มีแรงกระเพื่อมที่น่ากังวล เนื่องจากว่าทุกคนที่มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ มาเพราะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคไม่ได้มาเพราะนายธรรมนัสจะมีเอฟเฟกต์หรือ after shock หลังจากนี้หรือไม่ นายสุชาติกล่าวทิ้งท้ายว่าก็รอดูเวลาค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับเสื้อยืดนะครับทิศทางไทยหัวใจรักชาตินะครับตัวละประมาณ399 บาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจนะครับติดต่อผ่านทางเบอร์และก็ทางไลน์ได้ครับ ถือว่า ร่วมช่วยกันสนับสนุน สถาบันทิศทางไทยได้อีกทางหนึ่งครับขอบคุณครับ